สวัสดีครับผมโจทีเฮสครับคลิปนี้มีข่าวที่น่าอิจฉาสุดๆนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับมีคนได้เล่นเกม GTA หก แล้วครับทุกคนนะแล้วก็เป็นข่าวจริงๆครับไม่ได้เฟกนะครับข่าวจริงเลยครับทุกคนเล่นจริงๆนี่แหละนะและคลิปนี้ครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับว่ารายละเอียดเป็นไงนะครับและมันก็อาจจะเป็นความสุขสุดท้ายของคนคนนี้นะครับอืมแต่ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการนะครับทุกคนนะนี่อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับนี่ล่าสุดนะครับ Rockstar นะครับสานฝันแฟนเกมนะครับทุกคนนะที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับทุกคนนะอืมให้ได้เล่นเกมนี้ก่อนที่เกมจะวางจำหน่ายนะครับนี่อันนี้ก็คือทาง Rockstar นะครับที่เขาทำดีเนาะอืมแต่ เอ่อก็เป็นสิ่งสุดท้ายเนาะที่ผู้ป่วยมะเร็งนะครับเขาอยากจะเล่นเนาะอืมอันนี้ก็ แบบว่าเขาขอไปเนาะแต่ทาง Rockstar ก็โอเคยินดีนะครับที่จะทำให้นะครับเฮ้ยอันนี้ก็ขอชื่นชม Rockstar ทุกคนนะอืมตบมือให้ Rockstar หน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับทุกคนนะเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาครับทุกคนนะคุณแอนโทนีอาร์มสตรองนะครับนี่คนคนนี้ครับเขาคือนักพัฒนาจาก Ubisoft Toronto นะครับทุกคนไม่ใช่ดิโทรันโตโทรอนโตนะครับทุกคนอ่านผิดขออภัยอ่ะ ซึ่งเหมือนจะคนละค่ายกันเนาะ Ubisoft กับ Rockstar นะแต่ Rockstar ก็อนุญาตนะครับนี่ก็คือคุณ แอนโทนีอาร์มสตรองนะครับเขาก็ได้มาโพสต์ข้อความนะครับซึ่งเป็นข้อความที่น่ายินดีนะครับบนสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับทุกคนนะอืมโดยเขาก็เปิดเผยว่านะครับว่าสมาชิกในครอบครัวของเขานะครับมีคนหนึ่งครับที่ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายครับทุกคนนะอืมซึ่งป่วยมานานแล้วแหละนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่า เอ่อเขาจะได้รับข่าวร้ายเพิ่มอีกนะครับเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งแล้วใช่ไหมแต่เขาได้รับข่าวร้ายเพิ่มก็คือเขาน่าจะอยู่ ไม่ได้ถึงเอ่อไม่กี่เดือนนี้แล้วครับทุกคนนะอืมก็อารมณ์แบบว่าใกล้จะหมดเวลาแล้วเนาะอืม และเอ่อก็ดูเหมือนว่าคุณอาร์มสตรองนะครับเขาก็ได้ติดต่อ Rockstar ไปนะครับว่าอยากจะให้ เอ่อญาติพี่น้องนะหรือว่าคนในครอบครัวคนนี้ครับเล่นเกม GTA หก หน่อยนะครับนี่ซึ่งทาง Rockstar ครับก็ ยินดีครับแล้วก็ตอบรับคำขอเขานะครับทุกคนนะอืมและคุณอาร์มสตรองก็กล่าวอีกว่านะครับว่าสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่งของเขานะเป็นแฟนตัวยงของเกม GTA เลยนะครับอืมก็คือชอบ ซีรีส์นี้มากนะครับแต่ด้วยเวลาชีวิตที่เหลือน้อยของเขานะครับทุกคนนะอาจจะทำให้เขาไม่มีโอกาสได้เล่น GTA หก นะอืมก็คือปลายปีนี้ครับเพราะว่าหมอก็แจ้งมาว่าอาจจะอยู่ได้ไม่กี่เดือนนะครับซึ่งตัวเกมก็ออกตั้งอีกตั้งสิบเดือนนะทุกคนนะอืมอาจจะไม่ทันนะครับทุกคนนะอืมเขาได้รับการติดต่อกลับมาจากประธานของ Take-Two เลยครับทุกคนนะอืม ประธานใหญ่ของ Take-Two ครับก็คือคุณสเตาเลยนะครับเนี่ยอืมติดต่อกลับมาครับแล้วก็ ตอนนี้เขาก็ได้พูดคุยกับทาง Rockstar ครับ แล้วก็ได้รับข่าวดีมากๆครับ เพราะว่าทีมงานนะครับก็อนุญาตนะครับที่จะ ให้ เอ่อผู้ป่วยระยะสุดท้ายคนนี้ครับได้สานฝันได้เล่นเกม จี ที เอ หก นั่นเองครับทุกคนนะ อืม แต่หลังจากที่ข่าวนี้หรือว่าโพสต์นี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ โพสต์ของคุณอาร์มสตรองนะครับ ก็ถูกลบออกไปครับทุกคนนะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ข่าวร้ายอะไรนะครับ เหมือนเขาจะมีการตกลงอะไรสักอย่างนะครับ อืม เพื่อไม่ให้ข้อมูลมันรั่วไหลอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทางกฎหมายอะไรนี่แหละครับทุกคนนะ อืม ซึ่งโพสต์ของคุณอาร์มสตรองครับที่เขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคนในครอบครัวของเขานะครับ ที่ป่วยระยะสุดท้ายนะครับ แต่เขาบอกว่าโพสต์นั้นนะครับ ถูกลบออกไปแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ครับ แล้วก็โพสต์นั้นครับที่ถูกลบไปครับ คือโพสต์ที่เขาอัปเดตสถานการณ์ ต่างๆนะ อืม ก็คืออัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็คือ อ่า มันก็เป็นโพสต์ที่ เอ่อ แหวกแนวหรือว่า แปลกใหม่นิดนึงนะ ก็คือโพสต์ที่เขาลบออกนะ มันเป็นโพสต์โพสต์เดียวที่เขาโพสต์ลงนะ ในสื่อโซเชียลนั่นแหละนะ แต่เขาจะแก้ไขในโพสต์นั้นว่ะทุกคน แก้ไขโพสต์นั้นแล้วก็อัปเดตรายละเอียดไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับ เหมือนมีโพสต์เดียวนะ ไม่ใช่ว่าโพสต์ลงไปเรื่อยๆหลายๆโพสต์นะครับ แต่เขาโพสต์ขึ้นมาโพสต์เดียวแล้วก็กดแก้ไข แล้วก็อัปเดตอาการอะไรทำนองนั้น หรือว่าอัปเดตสถานการณ์นะ ว่าจะได้เล่นหรือเปล่า หรือว่าเล่นวันไหนอะไรต่างๆนะ และก็โพสต์นั้นก็ถูกลบออกนะครับ แล้วก็ทำให้สมาชิกในครอบครัวของคุณอาร์มสตรองครับ ได้รับสิทธิ์ทดลองเล่นเกม จี ที เอ หก ล่วงหน้าก่อนเกมวางจำหน่ายครับทุกคนนะ ก็คือเป็นเหมือนเงื่อนไขนะ อืม ทาง Rockstar ก็อาจจะ ยื่นมาครับ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับทางกฎหมายเขาว่างั้นครับ อืม เราก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวตรงไหนนะ แต่เราก็ไม่รู้นะ เขาบอกว่าถ้าอยากจะเล่นเกม เกม จี ที เอ หก นะ ต้องลบรายละเอียดการอัปเดตพวกนั้นออกนะครับ อาจเป็นไปได้ว่า มันอาจจะเป็นการบอกในๆหรือเปล่าว่าเกมไปถึงไหนอะไรทำนองนั้นแล้ว กลัวคุณอาร์มสตรองอาจจะเผลอหลุดพูดอะไรออกไปนั่นเองเนาะ อืม ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอะไรทำนองนั้นเนาะ แต่คุณอาร์มสตรองก็น่าจะโอเคแล้วก็ตกลงเนาะ เพราะว่า เป็นเงื่อนไขที่ ไม่มีทางปฏิเสธนั่นเองครับเนาะ อืม ซึ่งจะสานฝันให้กับคนในครอบครัวเขาได้เล่นนั่นเองเนาะ อืม แล้วก็ หากหลายคนครับจำได้ครับ อืม ก็คือวงการเกมนะมันก็จะเป็นทรงนี้อยู่แล้วเนาะทุกคนนะ ไม่ใช่แค่ Rockstar นะครับที่ รับคำขอพวกนี้ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับ Rockstar นะครับ ก็เคยรับคำขอผู้ป่วยระยะสุดท้ายด้วยครับทุกคนนะ ในปี สองพันสิบแปด ก็คือตอนเกม Red Dead กำลังจะออกนะ Red Dead ภาคสองนะครับ ไม่กี่สัปดาห์เลยนะ ก่อนเกมจะออกนะ อืม เขาก็อนุญาตให้แฟนเกมนะครับ เข้าไปเล่นเกมนี้ได้นะครับ ซึ่งแฟนเกมคนนั้นก็ น่าจะ อืม ไม่อยากพูดคำนี้เลยนะ ก็อาจจะบอกว่า ตายตาหลับอะไรอย่างงี้ครับทุกคนนะอืมแล้วก็ ในขณะเดียวกันครับทุกคนนะก็มีหลายบริษัทนะที่ทำแบบนี้ครับอย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นบริษัท Blizzard นี่ครับทุกคนนะอืมซึ่งทำเกมดังๆหลายอันนะพวก Fallout Star เอ่อ Field อะไรอย่างงี้ครับทุกคนนะแล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับพวกเกม Doom เนาะอืมเกมดังๆเนี่ยก็คือบริษัทนี้เขาก็สานฝันในรูปแบบต่างๆนะครับก็อาจจะให้ทดลองเล่นก่อนเกมวางจำหน่ายหรือว่าเกม beta เนาะหรือบางบริษัทหรือว่าบางเกมครับเขาก็เอาชื่อของคนคนนั้นนะไปอยู่ในเกมเลยเนาะอืม แต่ถ้าได้เล่นก่อนหรือว่าได้เห็นก่อนก็น่าจะดีเนาะอืมก่อนที่จะไปนะครับเพราะว่า บางข่าวหรือว่าบางอันนะครับมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่เขาจากไปแล้วก็มีเนาะถ้าทุกคนเคยอ่านข่าวพวกเกมเหล่านี้นะครับทุกคนนะเอ้ยขนาดนั้นเชียวนะครับแล้วก็ จี ที เอ หก ครับก็มีกำหนดวางจำหน่ายบน พี ห้า ครับแล้วก็ Xbox Series เอ็กซ์ เอส เลยนะอืม ในวันที่ สิบเก้า สองพันยี่สิบหก ปีนี้ครับอีกประมาณสัก สิบ เดือนนั่นแหละนะครับเฮ้ย ก็สิบเดือนเป๊ะเลยเนาะเพราะว่าผมอ่านวันที่สิบเก้านะครับถ้าคลิปลงพรุ่งนี้ก็ยี่สิบเนาะประมาณนั้นแหละทุกคนนะ แล้วก็ผมก็ไม่ได้อยากจะดราม่าอะไรนะทุกคนนะเพราะว่า <laughs> เมื่อวานนี้ผมก็ทราบข่าวร้ายเหมือนกันครับญาติผมครับทุกคนนะที่โตมากับผมตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆนั่นน่ะเป็นน้อง เป็นญาตินะอืมเป็นน้องๆนะครับอ่ะ ก็เสียเมื่อวานเหมือนกันว่าเฮ้ยผมช็อกเลยว่ะทุกคนนะ อืมไม่รู้จะพูดยังไงดีเพราะว่ารู้สึก เออพูดไม่ออกเหมือนกันนะครับทุกคนเลยซึ่ง เพิ่งเรียนจบเลยว่ะทุกคนเลยอืมแล้วก็ประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยทุกคนเลยอืมประมาณนั้น <laughs> รู้สึกแล้วมันจะร้องไห้เลยว่ะแต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะทุกคนนะ คนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปครับแล้วก็ มันก็ไม่ได้ดราม่าขนาดนั้นหรอกเนาะต้องสู้ต่อไปพูดแค่นั้นแหละทุกคนเลย <laughs> อ่ะโอเคทุกคนสู้ต่อไปแล้วก็รอต่อไปครับทุกคนประมาณนั้นแหละนะครับอ่ะก็เสียดายแทนเขาเนาะแต่คนอยู่ต้องสู้ต่อไปอันนี้ต้องพูดแบบนี้เท่านั้นครับทุกคนเลยอืมสู้ๆอ่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะแล้วก็ตัวเองด้วย <laughs> อ่ะ สู้ต่อไปเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม